มาครับคุณผู้ชมสีดำๆดุๆมีเข้ามาให้รับชมแล้วครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปคันนี้ได้เป็นปี 2021 เลยฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,600 ตลอดอายุสัญญา คลิปนี้ใครชอบสีดำห้ามพลาดครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย ยางปี 24 น้ำมันของเหลวเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างนะครับเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มภายในเป็นเบาะหนัง ออปชั่นครบหมดและกล้องถอยมีให้สำหรับตัวรองท็อปน่าใช้ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,600 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าสู่โตโยต้าใครที่มองหา Vios นะครับรถโครงสร้างเดิมๆรถที่ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับเรามาชมกันว่าของเดิมของแท้เป็นยังไงแล้วถ้าชอบก็จัดได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยฮะคุณผู้ชมครับคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios เข้ามาอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ ได้มาเป็นสีดำนะฮะ สีดำเนี่ยต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดครับ ค่อนข้างจะหายากเลยฮะ เรากำลังอยู่กับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2021 ครับ รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนครับ อันนี้คือข้อดีของรถหน่วยงานที่ผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับ ก็ได้มาเป็นสีดำนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ น่าสนใจมากนะครับ เดิมทั้งคันครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างแบบช่วงลงช่วงล่างนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูให้หมดเลยในคลิปนี้นะครับ เรียกว่าดูคลิปจบเนี่ยตัดสินใจได้เลย ดูคลิปจบเห็นรายละเอียดรถรอบคันเลยนะฮะ กับราคา 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,600 ตลอดอายุสัญญานะครับ ต่างจังหวัดออกรถได้ครับ ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ ถึงหน้าบ้านถึงหน้าที่ทำงานเลยนะฮะ แล้วก็แถมไปเลยครับ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะฮะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถภายในเดือนธันวานี้นะครับ ข้อดีของการซื้อรถเดือนธันวานะครับ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณบิวเดี๋ยวซื้อเดือนนี้ สิ้นเดือนมันจะต้องจ่ายค่างวดอะไรแบบนี้ ไม่ต้องกังวลครับ ซื้อวันนี้เดือนธันวาผ่อนอีกทีเดือนกุมภาปี 2569 ฟังชัดเจนนะครับ ซื้อวันนี้นะฮะทุกรุ่นทุกคันเลยนะครับ ไปผ่อนอีกทีหนึ่งเดือนกุมภาปีหน้าเลยนะครับ ปี 69 เลยนะ เพราะฉะนั้นใครกังวลได้ว่าซื้อเลยจะต้องมาผ่อนนะฮะขับฟรีไปก่อนเลย เอาขับกลับบ้านช่วงปีใหม่ไปก่อนได้เลยฟรีๆจ่ายค่าน้ำมันอย่างเดียวพอนะฮะที่เหลือมีให้ครบทุกอย่างสปารถให้ชัดเจนนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะ คูลแลนต์กรองแอร์กรองอากาศนะครับ ประกันเครื่องเกียร์จัดให้เลย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับจะอยู่เหนือสุดใต้สุดได้หมดอ่ะมาดูรถกันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99% นะฮะที่ 4 ปีนะครับ ต่ำกว่านี้มีไหมต่ำกว่านี้ก็มี 1.29% นะครับแต่ไอ้ 1.29 เนี่ยมันจัดไฟแนนซ์แค่ 3 ปีเนาะ3 ปีค่างวดมันจะค่อนข้างจะสูงเลยแหละนะครับ แต่คันนี้ผมฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นให้ที่ 6,600 บาทนะครับจะเป็น rate ผ่อนแบบ 7 ปีนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันละกันนะครับสวยนะด้านหน้า Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับกระจังหน้าเป็น V shape ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีให้ครบนะครับนี่ Daytime Running Light ผมสตาร์ทรถไว้เนาะมันก็เวลาใส่เกียร์เดินหน้าอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะติดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่เกียร์ถอยปุ๊บไฟมันจะดับนะก็เวลาเปิดไฟหน้าแก๊กไฟตัว Daytime ตรงนี้ก็จะดับนะครับไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วใครที่ชื่นชอบสีดำคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ 389,000 ได้รถปี 21 ไปใช้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,600 นะฮะล้อแม็กได้มาเรียบร้อยแล้วครับ4ล้อนะครับก็ตามสไตล์ของ Vios ตัวรองท็อปนะครับเราจะได้เป็นล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วระบบเบรกเป็น ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีให้ครบหมดแล้วใน Toyota Vios 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปที่สำคัญเลยดิสเบรกเป็น4ล้อนะครับดิสเบรกเป็น4ล้อหมดแล้วนะก็ สบายใจหายห่วงนะฮะแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปไล่ให้ดูเดิมทั้งคันเลยยางครับได้มาเป็นดันลอปปี 2024 เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วของเหลวผมเปลี่ยนให้ยางก็เป็นปี 24 อยู่แล้วดอกยางร่องยางคือแน่นๆเลยนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คนะครับมุดดูนะนี่ ซุ้มล้อดำสนิทไม่มีน้ำมันของเหลวไหลเยิ้มนะครับตัวซุ้มล้อตัวเบ้าโช้คทั้งหลายนะครับเดิมๆไม่มีการแกะการแงะนะฮะมาดูตรงนี้แล้วผมพาดูช่วงล่างด้วย นี่ รถน้ำท่วมมาหรือเปล่าครับคุณบิวช่วงนี้กังวลเลยนะทางภาคใต้เพิ่งจะซาเรื่องน้ำท่วมมาชมนะครับรถไม่ได้มาจากทางใต้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะผมก็ระวังเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงนะตรงนี้โครงสร้างเดิมๆนะไม่มีสนิมเลยนะครับสวยงามน่าใช้นะเดิมๆทั้งคันครับฝากระโปรงนะ เอาเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูเครื่องยนต์นะครับฝากระโปรงตัวแก้มต่างๆนะให้ชัดเจนทุกอย่างเลยนะแล้วก็กระจกมองข้างครับได้มาเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับก็ตามสไตล์ของ Vios ครับทุกรุ่นเลยเป็นแบบนี้หมดเลยกระจกบานหน้าเดิมแท้ Toyota ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาภาษีพรบผมมีให้ครบหมดแล้วนะครับรายละเอียดรถคลิปนี้ไปไวนิดนึงนะครับจะได้ดูรายละเอียดรอบคันแบบไวนิดนึงนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะครับสีดำเนี่ยถามว่าในเรื่องของการดูแลยากไหมก็ต้องดูแลเขานิดนึงแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า ตัวผมเองก็ชอบนะสีดำนะครับแต่รถเนี่ยมันจะเป็นริ้วเป็นรอยขนแมวเนี่ยง่ายนะครับก็ต้องดูแลรักษาเขานิดนึงนะล้างทำความสะอาดขัดสีอะไรพวกนี้นะครับ น็อตครับเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับไล่ลงมาด้านล่างแผ่นเพจนะเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกเดิมๆปี 2021 แท้ๆนะครับ 389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,600 บาทตลอดอายุสัญญาครับใครที่สนใจอยู่ทำยังไงครับมุมขวาล่างหน้าคลิปเนี่ยมีเบอร์โทรผมอยู่นะครับหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับกดเบอร์ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะครับสอบถามการซื้อสดได้หมดเลยนะครับต่างจังหวัดออกรถได้นะผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่เลยถึงหน้าบ้านของท่านหรือว่าถึงหน้าที่ทำงานเลยนะครับ อ่ะก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมครับฝากด้วยนะครับใครที่สนใจอยู่เนี่ยโครงสร้างเดิมๆหมดเลยดูกับผมเนี่ยให้เหมือนกับว่าพี่มาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมรีวิวค่อนข้างจะชัดเจนผมให้ดูทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์แต่ดูกันนานนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะระหว่างที่เรากำลังดูอยู่นะครับฝากนิดนึงครับกดติดตามให้หน่อยฮะกดไลค์ให้หน่อยครับเราจะได้ไม่พลาดนะครับ Vios ทุกคันในบริษัทเพชรยนต์เนี่ยผมจะรวมไว้ในช่องนี้เลยบิว Vios มือ2นะครับกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะยินดีครับส่งมอบ Vios สวยๆให้คุณผู้ชมทุกท่านแน่นอนนะฮะคัดมาให้อย่างดีเกรด A นะครับตัวนี้คือรอยคีบ robot โรงงานนะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรนะรอยคีบ robot โรงงานเนี่ยคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานนะครับเขาคีบตัวถังรถเนี่ยเดิมมันจะเป็นสีนี้นะครับคีบชึบไปจุ่มบ่อสีแล้วก็ปล่อยมันจะทิ้งรอยนี้ไว้เดิมๆจะต้องมีแบบนี้นะครับถ้าไม่มีแสดงว่ารถโดนทำสีพ่นสีอะไรพวกนี้มานะครับก็ไม่น่าซื้อแล้วแบบนั้นนะครับอย่างเงี้ยเดิมๆโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปสวยๆดูกับผมเนี่ยรถเนี่ยภายนอกเนี่ยผมแจ้งตลอดเลยภายนอกอ่ะนะครับสวยมันสวยได้หมดเลยภายนอกอ่ะเก็บงานเก็บริ้วเก็บรอยเป็นเรื่องธรรมชาติที่ผมต้องเก็บอยู่แล้วสวยได้หมดแหละภายนอกนะครับทุกที่นะครับแต่สวยถึงภายในเนี่ยผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูเช็คหมดแล้วโครงสร้างรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจัดมาให้แบบนี้นะครับสวยงามน่าใช้นะคุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับใครที่สนใจอยู่นะฮะรีบโทรรีบติดต่อมานะครับสำหรับคันนี้ ทำแบบสีดำดีกว่าต้องบอกแบบนี้สีดำตอนนี้ผมมีแค่3คันเองนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะก็หยิบมาให้ได้รับชมกันก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบสีดำติดต่อมาได้เลยนะครับอีก2คัน3คันเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูได้นะส่งรูปส่งอะไรให้ดูกันได้นะครับอ่ะมาดูด้านท้ายต่อนะ ขออนุญาตเดี๋ยวผมไปเปิดฝาท้ายแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันครับผมเปิดฝาท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังนะครับอันดับแรกครับด้านหลังดูอะไรฮะดูตรงนี้ก่อนเลยครับหัวน็อตครับเสาบีฮะไม่มีรอยขยับนะครับขออภัยคุณผู้ชมหัวน็อตฝาท้ายนะเพลินไปบอกหัวน็อตเสาบีนะขออภัยครับหัวน็อตฝาท้ายเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับทั้ง2จุดเลยนะรูกลมๆคมๆเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างครบชัดเจนนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้เหมือนกันนะดูเหมือนกันอันดับแรกหัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเนี่ยเราคลายกังวลได้แล้วว่ามันจะมีชนหนักอะไรมาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าชนหนักเนี่ยฝากระโปรงต้องโดนอยู่แล้วถูกไหมฮะต้องมีถอดทำสีถอดเคาะงานอะไรกันบ้างแสดงว่าเนี้ยสบายใจได้เรื่องการชนหนักทีนี้มาดูคานด้านหลังประกอบนะครับในเรื่องของการรถที่จะมีอุบัติเหตุหรือเปล่าคานด้านหลังตรงนี้ดูยังไงฮะตะเข็บพวกนี้นะครับต้องอยู่แบบนี้นะฮะจะไม่แบบมีแง้มมีแกะมีแงะมีอะไรพวกนี้นะฮะเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่คมกลมทุกเม็ดแบบนี้ไม่คดไม่งออันนี้คือคานด้านหลังเป็นโครงสร้างหลักของรถและเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับนะตรงนี้ก็สำคัญเลยเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบทุกอย่างชัดเจนนะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ฝั่งนี้แผ่นแดมซีลสีขาวลากยาวไปถึงสุดซอยเลยสุดเส้นเลย 389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,600 นะฮะติดต่อเข้ามานะครับ 085-536-6287 นะครับรถมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับสีดำนะฮะใครที่ชื่นชอบสีดำอยู่แล้วนะครับก็ ติดต่อเข้ามานะคันนี้อยู่ในระหว่างการสปาการปรับสภาพนะครับยังไม่ 100% นะครับเดี๋ยวใครที่แบบว่า จองเข้ามานะครับรอปล่อยอย่างเงี้ยผมก็จะเอารถไปจัดการให้แล้วเสร็จทุกอย่างนะเพราะว่ารถเรามีเยอะนะครับอย่างล่าสุดเนี่ย Vios ผมเข้ามาใหม่16 คันนะ ก็ มีตามคิวอะนะฮะพูดตามตรงนะฮะก็ปรับสภาพกันไปตามคิวนะครับนี่ กระจกเดิม Toyota กระจกเดิม Toyota นะครับคุ้มน่าใช้นะครับใครที่ชอบสีดำอยู่แล้วนะ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,600 ตลอดอายุสัญญาครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% น่าสนใจมากนะครับรอยคีบระบบโรงงานฝั่งนี้ชัดเจนตะเข็บเม็ดอาร์คไล่เรียงไปด้านล่างสวยๆอยู่คมกลมทุกเม็ดเลยนะฮะนี่ สวยๆเดิมๆนะครับสีผิวพรรณในรูปไปไม่เป็นเปลือกส้มนะมีตะฝุ่นนิดหน่อยนะครับผมก็หยิบรถขึ้นมารีวิวให้คุณผู้ชมเลยนะครับไม่ได้เอาไปล้างอะไรก่อนนะครับก็มาสภาพนี้เลยก็ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมนะเพชรยนต์เนี่ยเราเปิดมา 26 ปีนะครับขึ้นชื่อเรื่องการคัดรถอยู่แล้วนะครับเราได้รางวัล Champion of the Year มานะในเรื่องของการตรวจสภาพรถโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะมันจะทำให้เราเนี่ยซื้อขายแบบสบายใจนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยรถจะชนหนักมาไหมทุกอย่างมีให้ชัดเจนเวลาผมตรวจรถนะครับมันจะมีใบ cer ตัวรถออกให้นะครับใบ cer ตัวรถจะยืนยันการันตีกับเราได้นะครับมากกว่าคำพูดของผมเองนะฮะคำพูดของผมและการที่ผมพาดูเนี่ยพาดูรถอยู่เนี่ยนะครับ มันตอบโจทย์แล้วหนึ่งอย่างนะครับทีนี้เราเอกสารมาเพิ่มเติมยืนยันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะว่า กับคำพูดผมเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับถูกต้องไหมฮะถ้าใครเป็น FC อยู่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะมั่นใจอยู่แล้วเพชรยนต์นะครับเราคัดรถเรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศนะเพราะว่าเราได้รางวัล Champion of the Year เนี่ยก็คือรางวัลที่ 1 ประเทศ ในเรื่องของการตรวจรถนะครับธนาคารเข้ามาตรวจเอง ตรวจรถทุกคันเนี่ยเราได้เป็น 5 ดาวเกรด A นะครับถ้างั้นก็คือจบนี่โครงสร้างเดิมๆนะสวยงามเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไม่แกะไม่แงะนะครับดูเสร็จแล้วเก็บนะแกะนิดเดียวพอ แล้วก็เก็บจะได้ไม่ขาดจะได้ไม่เสียนะครับอ่ะขึ้นไปบนตัวรถนะฮะเลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 131,000 โลนะครับ 131,000 โลเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับ ผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตร เข้าศูนย์โตโยต้าครับ ราคาตามนี้เลย ไม่เคยบอกขายบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับ บริษัทตั้งราคาไหน ผมขายราคานั้น 389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,600 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ระบบของรถครับพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้าฮะ multifunction แบบหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากตรงนี้นะครับ กล้องถอยด้านบนมีให้นี่ชัดเจน นะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะฮะใส่แผ่น DVD ได้นะครับรองรับ T-Link นะบลูทูธนะครับ USB เสียบได้สาย AUX เสียบได้ปกติทั่วไป ระบบแอร์เป็นระบบออโต้ครับดิจิตอลนะฮะ เกียร์ออโต้ CVT แบบ 7 สปีดครับหัวเกียร์หุ้มหนัง ตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกอีกทีนึง ก็ค่อนข้างจะสวยงามเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะภายในตกแต่งด้วยสี rose gold อีกทีหนึ่งนะครับก็พื้นฐาน base เลยเป็นสีดำนะแล้วก็ตกแต่งด้วยสี rose gold แอร์แบ็กมีให้คู่หน้าครบแล้วนะครับในเรื่องของ option ฟังก์ชันนะฮะ traction control การเลื่อนการถลายการล็อกหมุนฟรีมีให้ครบถ้วนหมดทุกอย่างนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยตัวรองท็อปเนี่ยผมมองว่า จริงๆต้องบอกว่าทั้ง Vios เลยดีกว่านะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยระหว่างตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปสุด นะครับก็จะแตกต่างกันตรงที่ดิสเบรกนะตัวเริ่มต้นเนี่ยดิสเบรกมันจะเป็นแค่คู่หน้าหลังเป็นดรัมนะครับส่วนตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปเนี่ยดิสเบรกเขาจะ4ล้อเรียบร้อยแล้วแต่ระบบเบรกเนี่ยเป็น ABS เหมือนกันทั้ง3รุ่นเลยนะครับก็สวยงามน่าใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อหน้าห้องเครื่องครับเชิญรับชมครับ โอเคครับผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์ครับตามสไตล์ของ Vios ฮะ Dual VVTi 4 สูบแถวเรียง DOHC 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้านะครับก็เครื่องยนต์เป็นเบนซินล้วนๆนะครับ E85 ได้แต่ผมแนะนำเป็น 95 นะ 95 มันก็จะออกเทนสูงกว่าประหยัดในเรื่องของค่าสึกหรอค่า maintenance มากกว่านะครับห้องเครื่องครับซีลนะซีลเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเดินแบบนี้เลยผมให้ฟังเสียงแบบชัดเจนนะครับเปิดแอร์ไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะเดินแบบนี้เลยนิ่งๆนะครับแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มของเหลวไหลรั่วซึมนะครับคานด้านในซับแรงกระแทกชัดเจนนะครับเบ้าโช้คฮะนี่ตัวนี้นะเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับสติกเกอร์มอกเนี่ยมันติดอยู่ตรงแผงประตูฝั่งเขาเรียกว่าคานเสาบีนะครับฝั่งนี้ฝั่งขวานี้นะครับตรงนี้จะไม่มีแล้วสำหรับรถปี21เป็นต้นไปนะครับน็อตคานครับเดิมๆไม่มีรอยขยับน็อตแก้มครับนี่ มีแต่ฝุ่นนะเดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับอะไรนะครับฝาน็อตหัวกระโปรงฝากระโปรงตัวในนะครับกับคานนะครับก็เดิมๆน็อตเดิมๆนะครับไล่มาคานด้านหน้าฝั่งขวา ไม่คดไม่งอน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ นะเดิมทั้งคันนะครับไฟหน้าครับไทยโคอิโตะชัดเจนแบบนี้ไล่มาครับ นี่น็อตเสาบีขออภัยฮะน็อตคานฝั่งซ้ายนะครับเดิมๆนี่ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับแก้มเดิมไม่มีรอยขยับอะไรนะครับคานเดิมเบ้าโช้คฮะไม่มีการแกะการแงะนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยตัวนี้มีรอยขยับมานะครับเนื่องจากรถนะครับมันอยู่คู่กับสะเก็ดหินเนาะมันอาจจะต้องมีเก็บงานในเรื่องของริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างในเรื่องของฝากระโปรงแต่ทีเนี้ยเรามาเช็คกันนะฮะฝากระโปรงเนี่ยเนาะตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาแล้วคานชุดหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรอยขยับอะไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีการชนหนักมานะครับเป็นเรื่องของการเก็บ รายละเอียดของสีผิวพรรณเบื้องต้นเฉยๆนะครับในเรื่องของฝาโปรงครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับดูต่อครับถ้ากังวลดูอะไรเอาซีลจิกเข้าไปเห็นไหมครับเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับก็ซีลเดิมๆนะครับฝาโปรงเดิมๆ จัดมานะครับใครที่ชื่นชอบ Vios สีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับฝากด้วยนะครับคันนี้ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2021 ครับ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,600 บาทตลอดอายุสัญญาครับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,600 เองนะครับติดต่อสนใจ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ